มันเป็นลูกสาวพ่อท้องดีครับ เป็นฟันน้ำนมอยู่ครับ ครับ อายุได้สองปีน้อยๆครับนุ่มหน่อยอนาคตไกลครับ
เพื่อเป็นลูกผู้ใดครับคือแข้งขา
ครับเป็นลูกเจ้าไม้ครับตัวนี้
ใหญ่อยู่เลยเนาะ
ครับผมแข้งขามาดีเลยครับ แม่สาวฟันน้ำนมครับ อายุสิบหกเดือนครับ
โอ
ครับเป็นลูกสาวพ่อเก้าเจริญครับ
้ ครับ
ตัวเพื่อนนี่เป็นลูกสาวท้องเอกครับ เคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
โอ
ตอนนี้เพื่อ้นผสมกับเจ้าไม้ได้เดือนแล้วครับผม
ตัวนี้ไหมนะ
ครับ
หน้าตาคืองามมากเลยครับ
ครับผมหน้าตาสวยเลยครับ
เพื่อนเป็นลูกผู้ใดครับ
ตัวนี้เป็น
ครับพี่น้องสวัสดีครับตอนนี้นะครับคลิปนี้ผมได้อยู่อำเภอซำสูงนะครับจังหวัดขอนแก่นครับได้มาอยู่กับทางบ่าวนัดนะครับพี่น้องวันนี้บ่าวนัดก็จะมีของดีนะครับในราคาค่อนข้างจะพอฟังครับพี่น้องควายดีควายงามอีกหลายรายการครับเดี๋ยวพาไปรู้จักกับทางพ่อนัดครับว่าจะเปิดราคาตัวใดและกะรายละเอียดเป็นยังไงครับครับบ่าวนัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้เขามีมาเปิดแบ่งให้พี่น้องจากรายการครับ
วันนี้มีมาแบ่งหารายการครับหาโตครับ
เป็นควายแม่สาวเนาะ
ครับเป็นแม่สาวแม่ท้องแล้วก็นุ่มนุ่มหน่อยกันนี่ครับ
ราคา
นุ่มรอครับราคาเกษตรกรครับราคาแบ่งปันครับ
ครับจับต้องได้เลยครับ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งบ่าวนัดนะครับทีมที่อยู่และเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
ครับที่ตั้งก็อยู่บ้านกระนวนตำบลกระนวนอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นครับ
เบอร์โทรติดต่อครับ
ครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ สอง สี่ สี่ ครับ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขอจะฮอนแดดเนาะบ่าวนัดเนาะ
ครับผม
ให้ละเอียดของตัวแรกเลยครับ
ตัวนี้เพิ่นเป็นลูกสาวพ่อท้องดีครับ เป็นฟันน้ำนมอยู่ครับ ครับ อายุได้สองปีน้อยๆครับ ครับ กับส้นสูงตอนนี้ร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบครับผม
เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ปะครับ
เกิดจากแม่ร้อยสี่สิบครับ
โอ้ถือว่าใหญ่นะครับ
ครับผม
เนาะพี่น้องครับควายตัวนี้ผมถือว่ากระดูกโครงสร้างดีเลยนะครับ
ครับ
เล็บหนาครับขาใหญ่
ครับ
หน้าตานี่คือสไตล์แบบ
ครับปานควายผูเลยครับหน้าตา
คือควายผู้หน่อยไหมพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้นี่นัดมีใบมีหลอดป่ะครับ
ครับมีเอกสารครับตัวนี้มีครับใบหลอดครบครับ
ครบชัดเจนเลยเนาะ โอ้เอาถามราคากันเลยครับนัดครับ
ครับแล้วครับ ตัวนี้เปิดแบ่งปันครับ เปิดสองหมื่นเก้าครับตัวนี้
เอาราคาคือพอฟังได้ครับ
ครับผมเปิดเปิดแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับ
นัดได้มาถึงป่ะครับ
ครับแม่นครับก็ได้มาถือกับแบ่งปันตามถึงเนี่ยครับ
โอ้แมนครับ
ครับผมให้พี่น้องเพิ่นผู้เพิ่นงบหน่อยอย่างเที่ยเพิ่นอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ
เนาะ
ไป
แมนครับ
พัฒนาไปเพาะพันธุ์ไปครับผม
โอ้ดีๆครับพี่น้องคือตัวนี้คือในราคาเกษตรกรจับต้องได้อีหลีครับ
ครับ ครับผม
คือควายแบบนี้นะครับพี่น้องพันธุกรรมซี่ตรงซี่
ครับ
ในราคาสำนี้ผมถือว่าพอฟังแล้วก็
ครับผม
ค่อนข้างจะหายากแล้วครับ
ครับผม
มาพี่น้องเบิ่งทุกส่วนเด้อครับในราคา สองหมื่นเก้าพันจะเป็นยังไงครับเบิ่งทุกส่วนครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้องหน้าตาครับคือหัวกะโหลกใหญ่เนาะนัดเนาะ
ครับหัวกะโหลกกระบาลใหญ่ครับหน้าเขาใหญ่ครับ
เขาก็ใหญ่เลยครับ
ครับหน้าเขาก็ใหญ่เลยครับตัวนี้
โอ้หูใหญ่สิบ่พลาดเด้อครับพี่น้องมึงอกครับ
ครับนี่ครับหัวกระใหญ่ครับ
อกใหญ่ๆยานๆครับ
แข้งขาเล็บ
แข้งขาไหมผมว่าเป็นควายผูน้อยไหมครับ
ครับ <laughs> ครับ
แข้งขาใหญ่เล็บหนาดีไหมครับ
ครับผม
ไปพี่น้องเบิ้งลำตัวรอบข้างครับให้ชัดเจนเลยครับ สำหรับพี่น้องที่อยู่ทางไกลครับ มาเบิ้งบันท้ายครับ
ครับ
โอ้ท้ายถือว่าดีเนาะนัดเนาะ
ครับท่ายดีท่ายง่ายอยู่ครับ
ท้ายใหญ่ท้ายเปิดดีไหมครับโค้นหางก็ใหญ่ครับ
ครับผม ครับ
อ่ะย่างบนให้พี่น้องได้เบิ้งเลยครับ
ยังเอา
ย่างเลย
หอนแดดจักหน่อยเนาะ <laughs> ไทยใส่แดดได้เฮานี่ ครับ
ครับ
ครับ ถ่ายถ่ายยัง
ตัวนี้เด้อครับ สำหรับนัดแล้วคิดว่าเพื่อนได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ตัวนี้ผมมาได้กระดูกครับได้กระดูกได้โครงสร้างครับ กระดูกง่ายดีครับ
อื
ครับ
ม
หัวกระบาลง่ายครับตัวนี้ง่ายครับ <laughs> ครับผมหัวกระบาลง่ายครับหน้าเขาง่าย
น้องนัดเนาะใหญ่คักเนาะ
นี่ครับเป็นเตาไปพัฒนาอยู่ครับ
ผมมอง คือตัวนี้ผมมองอนาคตนะพี่น้องคือใหญ่ขึ้นมาได้ลูกสองลูกสามเพิ่นจะเป็นควายที่
ครับ ครับ
กระดูกใหญ่ขาใหญ่แล้วก็หัวใหญ่ครับ
ครับผม
แล้วก็เนื้อหนังนี่เพิ่นก็ค่อนข้างจะตามมาครับพี่น้อง
ครับผม
ครับก่อนในเบื้องต้นไม้ครับให้นัด ทัวเลียดคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกสาวพอท้องดีครับ ครับอายุ สองปี ครับผมสองปีหนึ่งเดือน ครับกับส้นสูงร้อยสามสิบเจ็ดบวกลบ ครับเปิดแบงค์สองหมื่นเก้าครับ
ครับพี่น้องขันพี่น้องเบื้องแล้วมักเด้อครับ
ครับ
พี่น้องมีเท่าใดครับสู่เท่าใดไข่คุยกับทางนัดนะพี่น้องจะฟ้าว่าถือว่าแพงครับในราคา สองหมื่นเก้าพัน กับตัวควายซี่พันธุกรรมซี่ ผมถือว่าคุ้มเลยครับอนาคตใหญ่แท้เนาะนัดเนาะ
ครับผมอนาคตใหญ่แน่นอนครับ
ครับโอเคครับปะเบิ่งตัวไม้ครับครับนัดนี่คือรายการที่สองเนาะ
ครับผม
เพื่อนเป็น
เป็นตัวนี้เป็น
จังไหนครับ
นุ่มหน่อยอนาคตไกลครับ
เพื่อนเป็นลูกผู้ใดครับเพื่อแข้งขา
ครับเป็นลูกเจ้าไม้ครับตัวนี้
ใหญ่อยู่เลยเนาะ
ครับผมแข้งขามาดีเลยครับ
ครับ
สิบเดือนครับสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบครับ
โอ้ถือว่ามาดีเลยครับ
ครับถือว่ามาดีครับ
พี่น้องครับคือควายตัวนี้เพิ่นจะได้โครงสร้างมาก่อนเนาะ
ครับได้โค้งสร้าง
คือ เรียบหนาขาใหญ่นะครับพี่น้อง
ครับ
ลำตัวโครงสร้างนี่ถือว่าได้เลยนะครับ
ครับผม
เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่บ่ครับนัดครับ
เกิดจากเมียร้อยสี่ห้าครับ
อืมแม่เพิ่นเป็นสายใดครับ
แม่ไซอุทัยครับ
โอ้ถือว่าใหญ่เลยครับพี่น้อง
ครับ แม่ครับ
มีใส่ใจคอนี่เชื่องคักเนาะ
ครับเชื่องครับนี่ครับ
นัดได้ฝึกท่าเพิ่นไปครับ
กะบ่ทันได้ฝึกปานไหนอยู่ครับ
เพิ่นคือทรงทรงนิ่งเนาะ
แม่ครับเพิ่นหัวตั้งมาอยู่นำผมว่าท่านโดนแม่ครับ
โอ้ทรงนิ่งทรงทรงเป็นท่าไหมพี่น้อง
ครับ แม่นครับแต่ว่าก็เชื่องครับจับฝึกได้ครับ
คือควายมีเชือกมีสายเนาะเพิ่นก็เป็นง่ายเนาะนัดเนาะ
แม่นครับผม ครับผม
ไปพี่น้องเบิ้งลำตัวลำขางแล้วก็หน้าตาเด้อครับ ลูกชายเจ้าไม้
ครับผม
นัดมีใบมีหลอดบ่ครับ
ครับมีเอกสารครบครับ
ครบชัดเจนเลยเนาะ
ครับผม
เอาหน้าตามันก็ดีเลยครับ
ครับหน้าตาดีนะเขาแย่ครับไอ้นี่เขาเปิดดี
หน้าตาหล่อเนาะ
ครับนี่ครับเขาเปิดงามขนาดเลย
โอ้พี่น้องครับคือ
ครับ
หัวโหนกใหญ่ครับเขาใหญ่สไตล์คือ
อัตลักษณ์แม่นครับหัวนกนี่ ครับสไตล์พ่อเพิ่นเลยครับ
อืม
นะครับ
แบบเขาสมัยใหม่อะพี่น้อง
ครับ
คือเปิดกว้างๆใหญ่ๆครับ
ครับนี่ครับ
ตาแต้มจ้ำๆครบชัดเจนครับพี่น้อง
ครับชัดเจนเลยครับอัตลักษณ์
โอ้อกเปิดกว้างดีไหมนัดครับ
ครับผมเอกไล่หนากว้างดีไอ้แม่นครับผม
ไล่กันหนากว้างเนาะ
แข้งขา
พี่น้องครับเพิ่นจะเด่นเรื่องกระดูกแข้งขามาก่อนเลยครับลูกชายเจ้าไม้หนาเข่ากระเด็นครับ
ครับ
ราคาเลยครับนัดเปิดไปหลายไปไหนครับ
ครับผมเปิดสามหมื่นห้าครับตัวนี้
ยังให้ต่อปะครับ
ครับต่อรองกันได้ครับ เอาไป
โอ้พี่น้องครับ
ครับไปไว้ คุ้มฟูงครับ <laughs> ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้
ตัวเนาะนัดเนาะ
ครับ
ตัวนี้ครับจะเป็น อนาคตพ่อพันธุ์นะครับคุ้มฝูงหรือพี่น้องไปเลี้ยง
ครับ
จับสัตว์ในคอกในฟาร์มได้เลยครับ
เลี้ยงจับสัตว์ก็ได้ครับ ครับได้ครับ
เลี้ยงให้ดีนี่เดินสนามได้ครับนัด
ครับแม่นครับปั้นดีๆน้ำเลี้ยงเทิงกะบ่เนี่ยแหละครับ
แม่นครับ
<laughs> อันนี้ก็กินแตะฟางกับหญ้าสิครับอยู่นี่
อืม
ครับ
เพราะว่าอย่างพี่น้องคือควายมีเชือกมีสายครับเพิ่นเพิ่นเบิ่งง่ายครับนิสัยใจคอเพิ่นเชื่องนิ่งครับ
ครับ
มาพี่น้องเบิ่งลำตัวลำขางครับเบิ่งบันไทยเบิ่งทุกส่วนครับ โอ้คนหางใหญ่เลยนะ
ครับผมโค้นหางใหญ่ครับไอ้
โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องสามสี่นิ้วเลยนะครับแล้วก็
ไถ่โด่งดี
บันท้ายนี่ค่อนข้างจะจะเปิดเนาะพี่น้องบานเลยครับ
ครับ เปิดไถ่โด่งดีครับ
หางยาวครับปลายหางลึกเลย
ครับ
โอ้ใครนัดงามแท้ครับยอมรับเลยครับ
ใครงามกันครับไอ้ใครเสมอกันดีเนาะ
ใครเสมอเพียงดีเลยครับ
ครับ
ย่างให้พี่น้องได้มึงจากน้อยนะครับนัด
ครับผม
ที่พี่น้องได้เอาไปฟันนะครับเอาไป เดินสนามครับ
ครับผม ครับ
นัดเพิ่งจะสนเขาไหมเนาะ
แม่นครับผมเพิ่ง จับแยกแม่เพื่อนครับ
โอ้เพิ่นยังว่าเป็นดีไปเลยพี่น้อง
ครับว่าท่านนั่นปานใด
ครับเอาเบิ้งคร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ
นี่ครับผม
คือเพิ่นก็ยังจะเจ็บจมูกเพิ่นนะครับ
ครับผม
โอ้พี่น้องหนาเขานี่ได้ใจคักอีหลีนะครับลูกชายเจ้าไม้นะครับ
ครับสุดยอดเลยครับ ครับผม
สำหรับพี่น้องที่มักกระดูกใหญ่ๆหนาเขาใหญ่ๆสี่นะครับมาหนาผาดนะครับในราคาสมีกับตัวควายสี่
ครับผม
ผมถือว่าตัวควายเกินราคาแล้วครับ
ครับ
ตัวนี้นะครับสำหรับนัดแล้วคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ตัวนี้ก็ได้โค้งสร้างได้กระดูกครับกระดูกง่ายครับตัวนี้ แม่นครับผม
เนื้อหนังมังสาค่อยเติมที่หลังนัดเนาะ
ครับเนื้อหนังมาดีครับความสูงมาดีอยู่เลยครับถือว่ามาดีเนาะครับ
ครับ ผมถือว่าสิบเดือนกระดูกซ้ำนี่กับความสูงซ้ำนี่ถือว่าเก่งนะครับนัด
สิบเดือนกว่า ครับ ครับถือว่ามาดีหน่อยเนาะครับผม
เนื้อหนังมังสาค่อยเติมที่หลังครับพี่น้องเดี๋ยวรออายุมาเพิ่นก็จะได้เองครับ
ครับผม ครับ
ครับนัดเดี๋ยวให้นัดทวนเลียดคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับตัวนี้เป็นลูกชายเจ้าไม้ครับอายุสิบเดือนส่วนสูงร้อยสามสิบเอ็ดบวกลบ ครับเปิดราคาไว้สามหมื่นห้าพันบาทครับ ราคาก็คุยกันได้ครับต่อรองกันได้ครับ
ครับพี่น้องครับ
ก็เน้น
พี่น้องครับพี่น้องอย่าฝากมาถือว่าแพงเด้อผมแนะนำครับ
ครับ
พี่น้องมีเท่าไหร่ครับสู่เท่าไหร่
ครับ
ให้คุยกับทางนัดครับ
ครับ
คือควายตัวนี้ผมว่ามองว่าเป็นอนาคตพ่อพันธุ์คุ้มฝูงหรือพี่น้องไปเลี้ยงจับสัตว์นี่บ่อายไผแน่นอนครับพี่น้อง
ครับ ครับผม
ไปะนัดไปเมืองตรงไหมครับ
ครับ
ครับนัดนี่คือรายการที่สามเนาะ
ครับผม
ละเอียดเป็นไหนครับ
ครับตัวนี้เป็นแม่สาวฟันน้ำนมครับอายุ สิบหกเดือนครับ
โอ
ครับเป็นลูกสาวพ่อเก้าเจริญครับ
้ นัดมีใบมีหลอดเนาะ
ครับมีเอกสารครับ ส่วนสูงตอนนี้ร้อยสามสิบสี่บวกลบครับ
เพิ่นขึ้นเนื้อหนังมาก่อนดีนะครับ
ครับเนื้อหนังดีครับแข้งขาใหญ่ครับตัวนี้
กระดูกแข้งขาก็ดีเนาะ
ปันแม่นครับ ที่เด็ดเลยครับนี่ เอิร์กเบิกเผานี่ครับ
โอ้พี่น้องมึงอกเพิ่น
<laughs> ที่เด็ดเลยอ่ะใหญ่ครับแม่นครับ
ยันยันไหมครับ ว่าหนาพลาดนะนัดตึงเสเนาะ
ครับแม่นครับใหญ่แต่ผมมานี่
ใหญ่ๆเนาะขาเนาะ เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่บ่ครับตัวนี้ครับ
เกิดจากเมียร้อยสี่สิบสองครับ
ก็ถือว่าใหญ่เนาะร้อยสี่สิบสองเป็นควายที่พัฒนามาแล้วครับพี่น้อง
ครับผม ครับผม
นัดเพิ่นได้ฝึกเพิ่นบ่ครับคือนิ่งดีเลยครับ
บ่เลยครับไอ้ควายอยู่นี่บ่ได้ฝึกเลย
เก่งเนาะควายเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเพิ่น คือยืนดีได้ผมยังว่าอยู่ <laughs> บ่ได้จัดบ่ได้ฝึกอย่างนี้
<laughs> พี่น้องครับผมว่าควายมีเชือกมีสายเพิ่นจะเป็นควายที่ที่นิ่งที่เชื่องครับ
ครับ
ก็คือเด็กน้อยเลี้ยงได้ผู้หญิงเลี้ยงดีครับพี่น้องผู้เฒ่ากับจุงเลี้ยงสบายเลยครับ
แม่นครับ เลี้ยงได้ครับ ครับ
มาพี่น้องไปเบิ่งหน้าตาให้ชัดเจนเด้อครับ
ครับ นี่ครับ
ลูกสาวเก้าเจริญดีครับ
ครับหน้าตาปานควายผูนะครับนะ
หน้างามนัดเนาะ
ครับ
หน้าไหมครับ คือสไตล์นัด ซื้อควายเข้ามานี่เป็นสไตล์แบบนี้เลยบ่ครับ
แม่นครับผมสิเน้นแบบซุ้ม หัวใหญ่ดูกใหญ่นะครับผมสิเน้นแม่นครับ
เนาะ แข้งขาใหญ่เนาะนัดเนาะ
ครับแม่นครับ
พี่น้องครับหน้าตาดีเลยครับตาแต้มแจ่มจ้ำครบเปิดนะครับแล้วก็วงเขานี่เพิ่นจะเป็นวงเขาคือจังเก้าเจริญเลยไหมครับ
ครับครบเลยครับ ครับผม คือพอเลยครับตัวนี้
คอสามอ่องผมได้พี่น้องเป็นอ่องคอแตกคือจังพอเลยครับ
ครับคอสามอ่องนะครับ หางผ่าหางผึ่งเด็กพาเบิ้งดูครับให้เบิ้งไป
อกแล้วนัดครับเนาะใหญ่แท้เนาะ
<laughs> ใหญ่ๆครับเป็นตะไปเลี้ยงอยู่ตัวนี้
แข้งขาคือคือควายผูหน่อยไหม
ครับแม่นครับผม
นัดคือหาควายได้ค่อนข้างจะมาดีเลยครับ
ครับ
ผมว่าพี่น้องเอาไปเลี้ยงต่อนี่สบายเลยนะครับ
ครับผม
ราคานะครับนัดเปิดให้พี่น้องเท่าไหร่ครับ
ตรงนี้เปิด สามหมื่นหกครับ
ต่อรองได้
แม่นครับต่อรองได้
ได้หลายมาครับนัด
กะ กะลองคุยกันเบิ่งครับต่อกันแล้วแต่
ลองคุยกันเบิ่งเนาะ
คนนะครับเบิ่งแต่ว่า ต่อรองได้แน่นอนครับ
เพราะว่าอย่างพี่น้องผม
ต่อหน่อยต่อหลายได้ก็คือเบิ่งพื้นที่ครับถ้ามันไกลหลายก็ <laughs> ต่อหลายก็บ่ไหวครับ
เนาะ ครับแมนอยู่ครับ
ค่ารถค่าลาหน่อยเนาะแม่นครับ
แมนครับพี่น้องก็คุยกับนัดเอาครับ
ที่ แม่นครับ
คือผมอยากให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงครับคือ ควายมีพันธุกรรมครับเลี้ยงยังไงกะใหญ่เด้อพี่น้อง
ครับ แม่นครับผมเน้นชมตัวจริงนะครับควายผมทุกตัวผมอยากเน้นให้เขามาเบิ่งตัวจริง
อืม เนาะนัดเนาะ
ครับถือใจยังค่อยเอา ครับผม
ชัดเจนครับ
ครับ
คือบางที ความสูงเนาะผมยกตัวอย่างคือความสูงครับพี่น้องบางทีเฮาวัดซ้ำนี่ครับคน
แม่นครับ แม่นห้องวัดเราผู้หนึงเพิ่นวัดจังนึงก็ได้ผมก็ได้บวกลบไปเส้นหนึ่งครับ
เออ แมนครับ
แม่นครับเพื่อผิดพลาดพื้นที่เฮามันบ่คือกันเนาะคันวัด
ครับผม แมนครับบางทีควายกับบดิ้งกับมีครับ
แม่นครับ แม่นแม่นนะครับไว้ดินไว้นั่น
มาพี่น้องเบิ้งลำตัวลำขังให้ชัดเจนครับสำหรับสาวน้อยลูกเก้าเจริญ อุ้ยนัดคนห่างไหมไม่อยากพากเนาะ
<laughs> ครับผม
พี่น้องครับประมาณสี่นิ้วได้เลยครับควาย
หางเขี่ยหางเงียบเดียวกันนะ
แล้วก็ บั้นท้ายนี่เพิ่นจะเป็นบั้นท้ายที่ใหญ่ที่เปิดเลยครับ
<laughs> ครับ
หางลายครับตัวนี้
ครับ
หัวนมครบวันนั้น
ครบครับ
ครบเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันทุกตำหนินะครับควายผม
โอเคครับถ้าเกิดมีเขากลับออกมาเนาะ
แม่นครับ ครับแม่นครับผม
อานัดย่างให้พี่น้องในมือจักน้อยนะครับ
ครับ ไปละ
จุงก็ง่ายไหมพี่น้อง
นะครับจูงง่ายครับเลี้ยงเชื่องครับ
ย่างปกติดีทุกอย่างเด้อครับ
เลี้ยงในทุกเพศทุกวัยครับ
นี่เด้อสำหรับนัดแล้วคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
<laughs> ตัวนี้ได้กระดูกครับ กระดูกง่ายเลยครับกระดูกได้เนี่ยนะเพื่อนได้ ย้านได้ย่นดีตัวนี้
ครับ
ครับเนี่ยครับเนื้อหนังหลายครับ
โอ
ครับหนังหลายมันย้านมันย่นไหมครับนี่ครับ
้ แบบนี้นัดเนาะใหญ่แท้เนาะควายเนาะ
นี่ครับครับ พุด <laughs>
แล้วก็อย่างหนึงพี่น้องผมมักคือนิสัยใจคอเพิ่นครับ
ครับนิสัยดีครับ
ถึงถึงเพิ่นจะเป็นควายน้อยแต่เพิ่นก็เป็นควายที่ที่นิ่งครับ
นี่ครับ ครับ
เพิ่นมีพันธุกรรมครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะนัดครับเดี๋ยวให้ทวนละเอียดคร่าวๆเนาะให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
ครับรายละเอียดครับตัวนี้เป็น สาวหน่อยฟันน้ำนมอายุสิบหกเดือนครับเป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญ ครับส้นสูงร้อยสามสิบสี่บวกลบ ครับเปิดราคาไว้สามหมื่นหกพันบาทครับ ต่อรองกันได้ครับ
ครับพี่น้องพี่น้องมักเด้อครับพี่น้องมีเท่าไหร่ครับสู่เท่าไหร่ให้คุยกับทาง
ครับมีตัวใดก็คุยกันได้ครับผม
นัดครับ ครับผม
ครับถ้าพอแบ่งปันให้ได้ผมก็ปันให้สุดตัว
เนาะ
<laughs> ครับปัน
อันนัดครับขันแม่นพี่น้องอยากได้เป็นคู่นี่นัด ลดได้หลายป่ะครับ
ครับ มีราคาพิเศษเลยครับ
พิเศษเลยเนาะ
ถ้ายกไปน้ำกันเพราะว่ามันไปเที่ยวเดียวกัน
อ๋อ
<laughs> แม่นครับผมค่ารถมันก็สิเบาลง ครับ
ได้ครับ
ครับ
เพราะว่าอย่างพี่น้องคือควายทุกตัวนี่มีพันธุกรรมแล้วก็ควายเป็นยังไงไหมผมก็เลยอยากแนะนำให้พี่น้องได้เอาไปเป็นคู่ครับ
ครับผม ครับ
คือเอาไปตัวเดียวเพื่อที่กินยาบ่ดีไหมพี่น้องเอาเป็นคู่ครับเพื่อกินยาดีครับ
แม่นแม่นครับผม
ครับนัดนี่คือรายการที่สี่เนาะ
ครับผม
โอ้แม่ใหญ่เลยครับ
ครับนี่ครับโอ้เอาไว้อยู่เลยเพิ่นฮ้อนแดดที่เพิ่นฮ้น
เอา
<laughs> ครับ
เพิ่นรายละเอียดเป็นไงครับ
ตัวเพิ่นนี่เป็นลูกสาวท้องเอกครับเคยมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
โอ
ตอนนี้เพิ่น
้
ผสมกับเจ้าไม้ได้เดือนแล้วครับผม
เพิ่นสูงป่ะครับนัด
สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
โอ้พี่น้องควายแม่ใหญ่เลยครับสูงยาวนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ครับพี่น้องหน้าตาคมๆหวานๆนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำครบชัดเจนเลยครับ
ครับ ครับผม อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตัวนี้
ตอนนั้นไปซื้อมานี่เห็นผลงานตัวแรกเพิ่นบ่ครับ
มีครับตัวแรกก็อยู่อยู่คอกเลยครับ
อยู่คอกบ่ครับ
แมนครับแต่ว่าสิเปิดตาแม่สิ
โอ้
ครับทรงลูกเก่งครับ
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นให้ลูกดีเนาะ
แมนครับ
เขาก็เลยลองเปิดแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
เก็บลูกไว้เพิ่นพัฒนาขึ้นเนาะ
ครับมาเบิ้งลูกเพิ่นกันเลยครับลูกเพิ่นก็อยู่คอกเนี่ย
ครับ
ตัวลูกสาว
ราคานะครับนัดเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
ราคาเปิดสี่หมื่นเก้าครับ
ต่อได้เนาะ
แมนครับต่อไรครับ
พี่น้องครับควายแม่ใหญ่ครับคือกระดูกนะครับเล็บหนาขาใหญ่โครงสร้างที่ใหญ่เลยครับพี่น้อง
ครับ
เหมาะนะครับจะเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกนะครับยืนคอกยืนโลงได้สบายเลยครับพี่น้อง
ครับผม นะครับผม
ตัวนี้นะครับสำหรับนัดแล้วคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างนี้ครับ
ตัวนี้เลยลำตัวครับลำตัวยาวดีครับตัวนี้ครับลำตัวยาวโค้งสร้างง่ายครับ
อื
ครับผมนี่ครับแล้วก็ได้ใจลูกดีครับ
ม ให้ลูกดีเนาะ
แม่ครับที่เด็ดได้ครับ
มาพี่น้องเมืองบรรทายให้ชัดเจนครับ
ครับผม เพิ่นก็ว่าท่านเต็มอะไรครับเพิ่นลูกเพิ่นกินนม
โอ
ครับหัว้แต่จับยานมว่าท่านโดด แม่นครับ นี่ครับ
แม่ใหญ่ไหมพี่น้อง
ครับท่ายดีหางหางยาวดีครับไปหางลึกหางลามอยู่
โอ้ถือ หางนี่ถือว่าใหญ่เลยครับ
ครับครับผม
อ่าโอเคครับนัดเดี๋ยวทุเรียนคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบนะครับ
ครับละเอียดคร่าวๆก็ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับมีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง ครับตอนนี้สถานะเพิ่นผสมเจ้าไม่ได้เดือนนะครับ กับส้นสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบ ครับราคาผมเปิดไว้สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
ครับ
ครับผม
น้องนัดเนาะคันพี่น้องอยากได้ควายแม่ใหญ่ไปยืนคอกเนาะ
ครับผม แม่นครับจะได้แม่ง่ายไป
ครับพี่น้องมีตัวใดครับ
นะครับ
สู่ตัวใดให้คุยกับทางนัดเด้อครับพี่น้องหรือนะครับผมทายหม่องใดบ่ชัดเจนนะครับให้มาเบิ่งหน้าคอกกับทางนัดอีกที
ครับผม เน้นชมตัวจริงครับ
เนาะนัดเนาะ
ครับผม
เพราะว่าอย่างพี่น้องคือควายแม่ใหญ่ครับผมอยากให้พี่น้องมาเบิ่งตัวจริงให้เห็นทุกส่วนครับ
ครับ
อ่ะนัดไปเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับผม
ครับนัดนี่คือรายการปิดท้ายเนาะ
ครับรายการส่งท้ายครับปิดท้ายครับ
ยังสวยงามเลยครับ
ครับผม
ตัวนี้ไหมนัด
ครับ
หน้าตาคืองามมากเลยครับ
ครับผมหน้าตาสวยเลยครับ
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับ
ตัวนี้เป็นเป็นสายอุทัยครับ แม่นครับ สถานะตอนนี้เพิ่นท้องได้
อืม
หกเดือน ครับครับ ไอ้ฟ้าประทานครับ ครับ
นัดมีใบให้เนาะ
ครับมีเอกสารครับ
นัดมีคลิปตรวจท้องบ่หรือยังไง
ครับมีคลิปครับ
มีเนาะ
มีครบครับ
ชัดเจนทุกอย่างเนาะ
ครับชัดเจนครับ มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับ
ตัวหนึ่งเนาะแสดงว่าตัวที่สองในท้อง
ครับ ครับตัวที่สองในท้องครับ ครับ
พี่น้องครับควายยังสดเลยครับควายอ่ะ
ครับแม่นครับนี่ครับ
ตอนนี้นี่เพิ่นสูงหลายไปเลยแล้วครับ
ตอนนี้สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบครับ
ถือว่าเป็นควายที่
ครับ
แม่ใหญ่นะครับเป็นแม่พันธุ์แม่บล็อกได้อีกตัวหนึ่งเลยครับพี่น้อง
ครับ ก็มีตัวนี้ก็มีผลงานให้เบิ้งนะครับ
มีป่ะครับ
แม่นครับมีลูกคือกันลูกก็เก็บไว้กันลูกตัวผู้
โอ้
แม่นครับ ทรงลูกดีครับ
โอ้นัดเพิ่นจะได้เลี้ยงเล็บหนาขาใหญ่เนาะ
ครับเล็บหนาเล็บจิกดีครับไอ้ตัวนี้เล็บกะลาครับ
ผมว่าเพิ่นเป็นควายเบิ่งง่ายไหมพี่น้องเป็นควายที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับเป็นควายที่ยาวๆหลังตรงๆครับ
ครับผม
เพิ่นก็เชื่องดีนะครับนัด
ครับเชื่องครับไอ้เชื่อง
โอ้
จับตั้งไม่ใช่กระยุครับ
นัดผมขอเบิ่งหน้าเพิ่นอีกจักหน่อยนะครับ
ครับนี่ครับหน้าตาหน้าเขาเขาแง่ขนาดไหนนี่ครับ
<laughs> หน้าตางามไหมพี่น้องคือเอกลักษณ์ชัดเจนเลยคือหน้าเขาเพิ่นใหญ่ครับนัด
อืม นี่ครับคุณครับ
หัวกะโหลกใหญ่เนาะ
แม่นครับแง่ครับ
ตาแต้มนี่ใหญ่แท้ครับ
ครับตาแต้มชัดเจนเลยครับไอ้
ผมยกให้คือคนที่นี่คือเด่นที่หน้าครับหน้าตาสวยครับพี่น้อง
ครับ แม่นครับหัวใหญ่
เบื้องอกเพิ่นครับพี่น้องเบื้องอกครับ
ครับเออ
อกใหญ่ๆเปิดๆครับแข้งขาใหญ่ๆเล็บหนาๆครับ นัดเปิดให้พี่น้องแพงบ่ครับ
ตัวนี้เปิดหกหมื่นเจ็ดครับ
ยังต่อหลายๆเนาะ
ครับต่อรองกันได้ครับไอ้เขาว่าเบื้องตัวจริงก่อนครับ
ผมว่า
ครับ
แต่ท้องฟ้าประทานก็คุ้มแล้วครับ
ครับแมนครับถ้าซอผสมค่าผสมเพียง
เนาะ
<laughs> แมนครับ
<laughs> ค่าผสมนี่เว้นเบิดเป็นหมื่นกว่าหมดเลยครับ
ครับผสมหลายอยู่แล้วไป
อ๋อ ไอ้นัดย่างวนให้พี่น้องนี่มึงจะรอบนะครับเบิ่งมันถ่ายเพิ่นครับ
เพิ่งทายืนเลย
โอ้นัดคันแม่นเพิ่นเตรียมควายไว้นี่คือสิใหญ่เนาะ
แม่ครับลูกเพิ่นกินนม
เอา
ครับผม ลูกบักเทิกเพิ่นดูดนมมาสั่น
พี่น้องครับผมถือว่าเป็นควายแม่ใหญ่เลยนะครับ
ครับง่ายๆครับ
เพิ่นได้เบิดทุกอย่างเลยครับพี่น้อง
ครับ
เล็บหนาครับหนาครับ
ครับ
นัดได้แต่งเล็บเพิ่นบ่ครับ
บ่ครับเล็บธรรมชาติเนี่ยเล็บงามอีหลีเล็บตัวนี้
ธรรมชาติสวยๆเนาะ
เล็บม้วนดีเล็บกะลาดีครับ
โอ้
ครับ
เพิ่นจะเป็นสีดอกเหลาไหมพี่น้องควายไหมครับ
แม่นครับสีดอกเล้าครับ
นัดครับตัวนี้เด้สำหรับนัดแล้วคิดว่าเพิ่นได้เรื่องอย่างแน่ครับ
ตัวนี้ได้หน้าตาหน้าเขาครับได้อัตลักษณ์ ตัวนี้อัตลักษณ์ชัดเจน
ครับ
ครับ แล้วก็สีสีดีน้อยเนาะตัวนี้
สีดีเลยครับ
ครับสีดีแข้งขาเล็บเนี่ยครับที่เด็ด
อืม
แม่นครับ
ตัวนี้แหละพี่น้องคือจะเป็นควายแม่พันธุ์แม่บอกยืนคอกยืนโลงได้เลยครับแบบนี้ครับบ่อายไผแล้วก็การจะลูกเพิ่นก็ดีเนาะ
ครับ แม่นครับ แม่นครับใจดูดเด็ดครับมีผลงานให้เบิ้งครับเขามาเบิ้งตัวจริงก่อนได้ครับ
ได้ครับ
ครับมีลูกให้เบิ้งซูแม่ได้ครับสองแม่สุดท้ายนะ
ตัดเนาะ
ให้มาเบิ้งลูกเพิ่นครับเพิ่นทรงลูกเก่งครับ นี่ครับนี่ครับ
แมนแมนครับ
อัตลักษณ์ดีเลยครับ
หน้าเขานี่สี่นิ้วหานิ้วบ่นั้น
โอ้หานิ้วเลยอ่ะผมแทกเลยเบิ้ง
หานิ้วเนาะ <laughs>
หานิ้วกลางๆไม่ได้จังได
ผู้พี่น้องครับเพิ่นเป็นควายที่หน้าใหญ่อลังการครับ
เตือน ตั้งหูบ่เบิดหรอ
เพิ่นหน้าตาเป็นทางใส่ทางควายใหญ่ไหมครับ
แม่นครับหน้าตาควายใหญ่ครับกระบาล
เนาะ ครับ คือจังควายใหญ่เลยครับ
หัวกระบาลใหญ่หน้าเขาใหญ่ครับควายสายอุทัยครับ
อืม แม่นแม่นครับ
แม่นครับนี่ครับ
พี่น้องครับขันพี่น้องมักเด้อพี่น้อง
ครับ
สู่เท่าใดไหวเท่าใดให้คุยทางนัดครับเนาะ
ครับมาคุยกันแม่นครับ
หรือผมนะครับถ้าหม่องใดว่าชัดเจนให้มาเบื้องหน้าคอกกับทางนัดอีกทีนึงครับพี่น้อง
ครับแม่นครับผมผม
ควายแม่ใหญ่ครับเป็นตะเลี่ยงครับ
ครับ ใหญ่เชื่อง
อ่ะนัดครับเดี๋ยว ทวนเลียดคร่าวๆให้พี่น้องได้ฟังอีกรอบครับ
ครับรายละเอียดตัวนี้ก็คือเป็นแม่มีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับสถานะตอนนี้ท้อง ท้องในหกเดือนก็พอ ไอ้ฟ้าประทาน ครับผมเอกสารใบหลอดครบตรวจท้องเรียบร้อยครับประกันทุกตำหนิ ครับส่วนสูงเพิ่นร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบครับ ครับ
ราคาเปิดไว้ครับ
ราคาเปิดหกหมื่นเจ็ดพันบาทครับ ครับ
ครับคลิปนี้มีหารายการนัดเนาะ
ครับมีหารายการครับคัดมาเน้นๆครับคัดมาให้แบ่งปันเลยครับ
ผมถือว่าในราคาเกษตรกรจับต้องได้เด้อพี่น้อง
ครับ ครับ แมนแมนครับ
พี่น้องครับพี่น้องมักตัวใดรายการใดนะครับ
ครับมักตัวใดเอาไปคุยกันไปก็ได้ครับไปน้ำกันก็ได้
เนาะนัดเนาะ
ครับสีได้ราคาประหยัดเลยครับ
ครับ
ครับผม
พี่น้องมักตัวใดเด้อครับสู่ตัวใดให้
ครับผมมีมีงบสำไรก็คุยกันครับผม
คุยกับทางนัดครับ เนาะนัดเนาะ
แมนครับผมผมแบ่งปันไว้อยู่แล้วครับผม
ครับได้ครับนัดขอบคุณหลายครับที่หาของดีของงามมาฝากพี่น้องนัดเนาะ
ผม ครับผม ครับ ครับผม
ครับคลิปนี้ไว้สำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเข้ามากันใหม่เนาะ
ครับ ครับสวัสดีครับผม
คลิปนี้ผม หมอต่อมและทั้งนัดนะครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผม